แปลงนำพาเราไปสู่สิ่งที่ดีขึ้น สร้างระยะห่างในวันนี้เพื่อให้เราได้กลับมาใกล้ชิดกันอีกครั้ง เราทุกคนจะร่วมมือเป็นหนึ่งเดียว ก้าวผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกัน ปตท.ขอส่งกำลังใจให้ทุกคนพร้อมอยู่เคียงข้างคุณ สานพลังใจ We Fight Together
มหาวิทยาลัยรามคำแหง รับสมัครนักศึกษาใหม่ พร้อมลดค่าหน่วยกิต สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาค สมัครออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ตั้งแต่บัดนี้ถึง สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รายละเอียดโทร ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง ศูนย์ แปด หก หนึ่ง สี่ ถึง สองสี่ เรียนราม ตอบโจทย์การเรียนรู้ในแบบคุณ
เพิ่มพลังให้เครื่องยนต์ของคุณตอบสนองทุกการขับเคลื่อนอย่างสูงสุด ด้วยเวลลอยนิวตรอนซูเปอร์คอมมอนเรลน้ำมันเครื่องสังเคราะห์ชั้นนำที่ได้มาตรฐาน เอ พี ไอ ซี เค สี่ ช่วยให้เครื่องยนต์สะอาดประหยัดเชื้อเพลิง เพิ่มกำลังรอบได้อย่างเต็มที่ เหมาะกับเครื่องยนต์ดีเซลคอมมอนเรลของรถกระบะและ เอส ยู วี ตอบสนองทุกการใช้งานของเครื่องยนต์ด้วยเวลลอยนิวตรอนซูเปอร์คอมมอนเรลกระป๋องสีทอง เวลลอย ลื่นเหลือล้น ทนเหลือหลาย ตรวจสอบทุกตลาดหุ้น วิเคราะห์ทุกตลาดการเงินและอัตราการแลกเปลี่ยน พร้อมพูดคุยประเด็นร้อนในแวดวงธุรกิจกับรายการเงินทองต้องรู้ โดยขวัญชนกวุฒิกุล และปิยมิตรยอดเมือง ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบโมงถึง สิบเอ็ดโมง ฟังสดๆทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดห้า ออนไลน์ ดับเบิลยู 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 ดอท สมาร์ทบอม ดอท ซี โอ ดอท ที เอช และ on mobile application Smart Bomb Radio
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย
อรุณสวัสดิ์ท่านผู้ฟังทางมิติข่าว เก้าสิบจุดห้า นะครับ ในเวลาของรายการ Insider Talk ครับ วันนี้เราพบกันเช้าวันอังคารที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อยู่กับผมกิตติดิษฐ์ธนดิษฐ์สุวรรณครับ ท่านผู้ฟังครับตอนนี้วิกฤตโควิด สิบเก้า ก็เกิดขึ้นมานานเกือบจะครึ่งปีแล้วนะครับ ในขณะที่หลากหลายอุตสาหกรรมครับต้องเจอกับวิกฤตที่หนักที่สุดเท่าที่เคยเจอมา แต่ก็มีอยู่กลุ่มบริษัทหนึ่งครับที่ เรียกว่าได้รับประโยชน์เต็มๆจากวิกฤตที่เกิดขึ้น ก็คือกลุ่มของโซเชียลมีเดียนะฮะ แล้วก็แพลตฟอร์มขายของทางโลกออนไลน์ เพราะว่าคนแน่นอนครับต้องกักตัวอยู่กับบ้านออกไปไหนไม่ได้ เดินทางไปต่างประเทศก็ไม่ได้ คนส่วนใหญ่ก็เลยใช้โซเชียลมีเดียกันมากขึ้น ซื้อของออนไลน์กันมากขึ้นใช่ไหมครับ สำหรับโซเชียลมีเดียครับ รายได้หลักของบริษัทเหล่านี้ก็มาจากเม็ดเงินค่าโฆษณา แต่ปรากฏว่าตอนนี้ครับ Facebook สื่อโซเชียลมีเดียอันดับหนึ่งของโลกกำลังเจอกับแรงกดดันหนักฮะ เมื่อบริษัทยักษ์ใหญ่ต่างก็ทยอยกันประกาศระงับโฆษณาทาง Facebook อย่างน้อยเนี่ยหนึ่งเดือน บางบริษัทก็บอกว่าครึ่งปี หรือบางบริษัทก็แบบไม่มีกำหนดนะครับ โดยมีจุดประสงค์เพื่อกดดันให้ Facebook แก้ปัญหาการโพสต์ข้อความในเชิงที่ก่อให้เกิดความเกลียดชัง หรือที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกกันว่า hate speech ครับ คือถ้าแก้ปัญหานี้ไม่ได้ เงินโฆษณาก็จะไม่เข้า เอาเงินโฆษณานี่แหละเป็นตัวประกัน เป็นตัวกดดัน ซึ่งจริงๆ ปัญหานี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่กับ Facebook เท่านั้นนะครับ เจ้าอื่นๆ อย่างเช่น Twitter ก็เจอเหมือนกัน แต่ Facebook เนี่ยโดนกดดันหนักเป็นพิเศษ ก็เนื่องมาจากการที่ Mark Zuckerberg ครับ ผู้ก่อตั้ง แล้วก็ ซี อี โอ ของ Facebook ดูเพิกเฉยต่อปัญหาเหล่านี้ในช่วงแรกๆนะครับ ที่มาที่ไปต้องอธิบายแบบนี้ครับ ที่มาที่ไปของกระแสบอยคอตนี้ ต้องย้อนไปที่การชุมนุมประท้วงในสหรัฐที่เกิดจากการฆาตกรรมโดยตำรวจนะฆาตกรรมนายจอร์จฟลอยด์ในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ เพราะว่าการประท้วงตอนแรกเนี่ยเป็นการเรียกร้องความยุติธรรมให้กับจอร์จฟลอยด์แต่ตอนหลังเบนประเด็นมาเป็นการประท้วงการเหยียดผิว หรือว่าการเลือกปฏิบัติทางสีผิวอย่างเป็นระบบที่ฝังรากลึกในสังคมอเมริกามานานนะครับ โดยเฉพาะการจงใจเลือกปฏิบัติแบบเกินกว่าเหตุของตำรวจต่อกลุ่มคนผิวสี แต่ปัจจัยสำคัญที่สุดครับ ที่เป็นตัวกระตุ้นให้ปัญหานี้ถูกพูดถึงในวงกว้าง เหมือนกับเป็นการแบบราดน้ำมันใส่กองไฟ ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ ปัจจัยนี้ก็คือตัวของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่เขาเนี่ยทวีตข้อความโจมตีผู้ประท้วงแบบถี่ยิบนะฮะไม่เว้นแต่ละวัน แล้วหลายครั้งการโพสต์ การใช้ถ้อยคำของทรัมป์เนี่ยก็ถูกวิจารณ์ว่าก็เป็น hate speech เหมือนกันนะครับ ทีนี้ก็ต้องยกตัวอย่างครับ อย่างเช่น ตอนแรกๆเลยตอนที่การประท้วงได้ลุกลามบานปลายนะครับ มีกลุ่มที่ฉวยโอกาสมาใช้ความรุนแรง ไปเผาทำลายทรัพย์สินของคนอื่น ไปปล้นสะดมแบบนั้น แล้วทรัมป์ก็ทวีตบอกว่า when the looting starts the shooting starts แปลก็คือว่า ถ้าการปล้นสะดมเกิดขึ้นเมื่อไหร่ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะยิงเมื่อนั้น ปรากฏว่าพอข้อความนี้ทรัมป์ทวีตไปปุ๊บ ทวิตเตอร์ครับก็รีบออก action ด้วยการขึ้นข้อความเตือนทันที ว่าเป็นข้อความที่ยั่วยุก่อให้เกิดความรุนแรง คือไม่ได้แบนนะฮะ เป็นการออกคำเตือน เสร็จแล้วถ้าเข้าใจว่าข้อความนี้เป็นการยั่วยุความรุนแรงก็กดตกลง แล้วข้อความของทรัมป์ก็โผล่ขึ้นมา แต่อย่างน้อยเนี่ยนะฮะ ไม่ได้แบนก็ถือว่าเป็นการออกมาตรการอะไรบางอย่างของทาง Twitter มารับมือบ้าง แต่ข้อความเดียวกันนี้ครับ ก็ยังไป ขึ้นที่ Facebook Page ของทรัมป์ด้วย แต่ Facebook กลับไม่ทำอะไรกับข้อความเดียวกันนี้เลยฮะ จนกระทั่งตอนนั้นเองพนักงานของ Facebook ถึงกับรวมกลุ่มกันผละงานประท้วงเพื่อกดดัน เจ้าของบริษัทตัวเองนี่แหละ ก็คือมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กให้ทำอะไรบางอย่างนะฮะ แล้วทรัมป์เองครับท่านผู้ฟังก็ยังไม่หยุด อย่างเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ ทรัมป์ก็ไปรีทวีตวิดีโอของผู้สนับสนุนเขา แล้วในวิดีโอเนี่ยผู้สนับสนุนนะครับ ก็ไปตะโกนคำว่า White Power หรือพลังอำนาจของคนขาว ซึ่งการพูดแบบนี้เป็นแนวคิดแบบเหยียดผิว แบบที่เรียกว่าคลั่งผิวขาวสุดโต่ง White Supremacist เนี่ยนะฮะ แล้วทรัมป์เอง รีทวิตปุ๊บนะฮะก็ลบออกไปในเวลาอันรวดเร็ว แต่แน่นอนครับ ไม่อาจรอดพ้นสายตาของชาวเน็ตไปได้ แล้วก็ล่าสุดอีก เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี่เองครับ ทรัมป์ก็เอาอีกแล้วฮะ ไป รีทวีตวิดีโอนะฮะ ของ ชายกับหญิงที่เป็นวัยกลางคน ผิวขาว เป็นสามีภรรยาคู่หนึ่งครับ ยืนอยู่หน้าคฤหาสน์ของตัวเองในเมืองเซนต์หลุยส์รัฐมิสซูรี ได้ถือปืน นะฮะสองคน แต่ละคนก็ถือคนละกระบอก คนหนึ่งถือปืนสั้น คนหนึ่งถือปืนยาว แล้วก็จ่อ ไปที่ผู้ชุมนุมฮะ ซึ่งผู้ชุมนุมเองก็มีทั้งผิวขาวผิวดำนะฮะผิวสี เรียกร้องการปฏิรูปตำรวจในพื้นที่ แล้วก็วิดีโอนี้เนี่ยทรัมป์ถึงแม้ว่าจะไม่ได้คอมเมนต์อะไร แต่อย่างน้อยก็เป็นการรีทวีต และการรีทวีตก็แน่นอนครับทำให้คน ทำให้กลุ่มผู้ที่ติดตามสนับสนุนเขาใน Twitter ก็ได้เห็นวิดีโอนี้ไปด้วย และแม้ทรัมป์จะไม่ได้พูดอะไร แต่ก็เป็นการแสดงให้เห็นว่าทรัมป์เห็นด้วยกับวิดีโอนี้ที่คนผิวขาวไปถือปืนชี้ไปนะฮะ เอาหันปากกระบอกปืนเนี่ยไปที่กลุ่มผู้ประท้วงซึ่งส่วนใหญ่ เป็นคนผิวสี เพราะฉะนั้นตอนนี้ครับบรรดาโซเชียลมีเดียก็เลยถูกกดดันหนักว่าแล้วจะทำยังไงกับปัญหาเหล่านี้จะทำยังไงเพื่อไม่ให้กลุ่มเหยียดผิว ใช้พื้นที่โซเชียลมีเดียของพวกเขาเนี่ยไปสร้างกระแสหรือว่าใช้เป็นที่มารวมกลุ่มพูดคุยกัน รวมไปถึงอีกหนึ่งปัญหาเรื้อรังด้วยนะครับที่ต้องจัดการก็คือ Fake News การเผยแพร่ข่าวปลอมข่าวเท็จ การไปปั่นกระแสทำให้เกิดความเข้าใจผิดขึ้นในสังคม สำหรับ Facebook ครับ อย่างที่บอกไปว่าโดนกดดันหนักที่สุด บรรดาบริษัทระดับโลกครับตอนนี้ทยอยระงับโฆษณากันอย่างต่อเนื่อง แล้วขึ้นชื่อว่าเป็นบริษัทระดับโลกฮะ เม็ดเงินโฆษณาเนี่ยไม่ใช่น้อยๆ ไม่ใช่แค่หลักล้านบาท แต่เป็นหลัก ร้อยล้าน หรืออาจจะถึงพันล้านดอลลาร์สหรัฐ เป็นเงินไทยเท่าไหร่ก็คูณเข้าไปสิครับ คูณ สามสิบ เข้าไป เป็นหลักหมื่นล้านแสนล้านบาทก็เป็นไปได้ บริษัทระดับโลกเหล่านี้ครับที่เริ่มกระแสการบอยคอต ด้วยการระงับเม็ดเงินโฆษณาทาง Facebook มีบริษัทอะไรบ้าง จนถึงตอนนี้มีมากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ บริษัท ยกตัวอย่างบางบริษัทที่แค่พูดชื่อขึ้นมาปุ๊บผมเชื่อว่าท่านผู้ฟังหลายท่านก็จะร้องอ๋อขึ้นมาเลยครับเพราะเป็นบริษัทใหญ่จริงๆอย่างเช่น Adidas ครับ แล้วก็ Reebok ซึ่ง Reebok เนี่ยปัจจุบันก็เป็นบริษัทลูกของ Adidas ด้วย Adidas ประกาศว่า จะ ระงับการโฆษณานะครับบน Facebook แล้วก็ Instagram คือ Instagram เองก็เป็นบริษัทลูกของ Facebook จะระงับโฆษณาทางสองช่องทางนี้นะฮะ ไม่ใช่แค่ในสหรัฐครับแต่จะระงับโฆษณาทั่วโลก ผ่านทางสองช่องทางนี้ ตลอดทั้งเดือนกรกฎาคมอย่างน้อยหนึ่งเดือนนะฮะ ในขณะที่ รีวายครับ ผู้ผลิตกางเกงยีนชื่อดังระดับโลกก็บอกว่าจะระงับโฆษณาทางสองช่องทางนี้ก็คือ Facebook กับ Instagram เหมือนกัน ในขณะที่หลายบริษัทครับไม่ได้แค่ระงับ ใน Facebook แล้วก็เครือข่ายบริษัทลูกของ Facebook เท่านั้นแต่ระงับการโฆษณาบนสื่อโซเชียลมีเดียทั้งหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter YouTube Google เนี่ยนะฮะอย่างเช่นบริษัท Coca-Cola ครับ Coca-Cola บอกว่าจะหยุดการโฆษณาในโซเชียลมีเดียทั่วทั้งโลกอย่างน้อย สามสิบ วัน เป๊ปซี่ครับคู่แข่งของ Coca-Cola เองก็บอกเหมือนกันนะฮะว่าจะระงับโฆษณาทางโลกออนไลน์ ไม่ใช่แค่เดือนเดียวไม่ใช่แค่เดือนกรกฎาคมเท่านั้นแต่อย่างน้อยสองเดือนครับคือกรกฎาคมและสิงหาคม Starbucks ครับนะฮะเจ้าของร้านกาแฟชื่อดัง ที่เป็นผู้ลงโฆษณาใน Facebook Top สิบ ของบริษัทเนี่ยนะฮะ ปรากฏว่าล่าสุดก็ประกาศเหมือนกันว่าจะหยุดโฆษณา ในทุกๆแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดีย Unilever ครับผู้ผลิตสินค้าอุปโภคบริโภคชีวิตประจำวันของประชาชนเจ้าใหญ่ก็จะหยุดโฆษณาผ่านทาง Facebook Instagram Twitter แต่เฉพาะในสหรัฐ อย่างน้อยจนถึงสิ้นปีนี้คือหกเดือนครับ Unilever จะหยุดโฆษณาในสหรัฐ แต่อย่างไรก็ตามกรณีของ Unilever เนี่ย นะฮะคิดเป็นแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับจากเม็ดเงินโฆษณาที่ Unilever เนี่ยได้ใช้จ่ายผ่านทาง Facebook ทั่วโลกในแต่ละปีคือ Unilever ประกาศระงับโฆษณาแค่ ในสหรัฐใช่ไหมครับแล้วในสหรัฐเนี่ยคิดเป็นแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งโลก Unilever ใช้เงินค่าโฆษณาจริงๆอย่างเมื่อปีที่แล้วนะครับก็ประมาณ สองร้อย ห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ เพราะฉะนั้นผลกระทบเองอาจจะยังไม่หนักเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเกิด Unilever ขยายครับ ขยายการระงับโฆษณาบน Facebook ไปแบบทั่วโลกด้วย คราวนี้จะเริ่มหนักขึ้นละ การกดดันจะหนักขึ้นจริงๆ รถยนต์ก็เหมือนกันครับ บริษัท Ford นะฮะ ผู้ผลิตรถยนต์อันดับสองของสหรัฐก็จะหยุดการโฆษณาผ่านโซเชียลมีเดียในสหรัฐ สามสิบ วัน Honda ครับ ผู้ผลิตรถยนต์จากญี่ปุ่น ก็จะระงับโฆษณาในสหรัฐ ถามว่าทั้งหมดนี้นะครับ บริษัทที่ยกตัวอย่างไปเนี่ย จุดเริ่มต้นทำไมถึงมีหลายบริษัททยอยเข้าร่วมนะฮะการบอยคอต Facebook บอยคอตการโฆษณาในโซเชียลมีเดียอย่างต่อเนื่อง ที่มาที่ไปเริ่มมาจากการรณรงค์ครับของกลุ่มนักเคลื่อนไหวด้านสิทธิพลเรือน สิทธิพลเมืองเนี่ยนะฮะ หลายกลุ่มครับที่เขามาจับมือกัน แล้วตั้งกลุ่มที่มีชื่อว่า The Stop Hate for Profit ครับ ก็มาตั้งแคมเปญนี่แหละ ไปเชิญชวนให้บริษัทต่างๆ ที่เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ หยุดการโฆษณา เพราะบริษัทที่เป็นเอกชนที่เป็นโซเชียลมีเดีย จะยอมนะฮะเปลี่ยนแปลงนโยบายของบริษัทก็ต่อเมื่อเริ่มเห็นเม็ดเงินรายได้ที่ตัวเองเคยได้เนี่ยหายไป รายได้หายไปเมื่อไหร่ ถึงจะยอมปรับเปลี่ยนพฤติกรรมหรือว่านโยบายของตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้เขาก็เลยเนี่ยแหละ เริ่มไปชวนบริษัทใหญ่ๆ ทีละบริษัท แต่ละบริษัทไปเรื่อยๆ พอเริ่มจากหนึ่งก็เริ่มมีบริษัทที่สองเข้ามา ตอนนี้อย่างน้อยอย่างที่บอกไปครับ มากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ บริษัท แล้วก็กลุ่มที่มีชื่อว่า Stop Hate for Profit นี้ ก็เตรียมที่จะขยายแคมเปญไปยังภูมิภาคอื่นๆ ทั่วโลกด้วยนะครับ ในสหรัฐเนี่ยเห็นผลชัดเจนแล้วครับ ตอนนี้เตรียมจะขยายต่อไปยังทวีปยุโรป ให้บริษัทยักษ์ใหญ่ในยุโรป เริ่มบอยคอตการโฆษณาใน Facebook เช่นกัน ถามว่าพอตอนนี้กระแสกดดันเนี่ยเรียกว่าถาโถมมาใส่ Facebook ซึ่ง Facebook ก็แน่นอนครับ เจอกับวิกฤต เจอกับการวิพากษ์วิจารณ์หลายต่อหลายครั้ง หลายรอบแล้ว แล้วรอบล่าสุดนี้ Facebook ว่ายังไง ส่วนสัปดาห์ที่ผ่านมา Facebook ได้ออกมาเคลื่อนไหวครับ ยอมรับว่ายังมีปัญหาเกิดขึ้นใน Facebook อยู่จริง แล้ว Facebook ก็ควรจะต้องทำอะไรมากกว่านี้ เพื่อรับมือกับปัญหาที่เกิดขึ้น อย่างน้อยครับ Facebook บอกว่าตอนนี้ได้ร่วมมือกับกลุ่มนะฮะนักเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิพลเมืองนี่แหละ แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญเพื่อพัฒนาเครื่องมือครับ ที่จะมาต่อสู้กับ hate speech ในแพลตฟอร์มของตัวเอง อย่างเช่นตอนนี้ครับ Facebook ได้ไปลงทุนในเทคโนโลยี artificial intelligence นะครับ ปัญญาประดิษฐ์ หรือว่า เอ ไอ เพื่อที่จะให้ระบบ เอ ไอ นี่แหละฮะ ไปตรวจจับ การใช้ hate speech ของผู้ใช้งาน Facebook ตั้งแต่ก่อนที่จะมีคน report หรือว่ากดรายงาน ปกติเนี่ยเวลาเราเห็นภาพ เห็นข้อความเห็นการโพสต์อะไรก็ตามใน Facebook ที่ไม่เหมาะสม ก็จะมีปุ่มใช่ไหมครับ ให้เราสามารถกด report กดรายงานได้ แต่ Facebook บอกว่ามีการลงทุนในเทคโนโลยี เอ ไอ ครับ ไม่จำเป็นต้องกด report พอเห็น นะฮะให้ เอ ไอ ไปตรวจจับปุ๊บเนี่ย ก็จะแบนหรือว่าลบโพสต์ดังกล่าวทันที โดยไม่จำเป็นต้องมีคนไปเห็น หรือว่าไป report ก่อนนะครับ โดยปีที่แล้วนะครับ Facebook บอกว่า สามารถควบคุมเรื่องของ hate speech เนี่ยก่อนที่จะมีคน report ได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็ถือว่ามีผลพอสมควร มีประสิทธิภาพพอสมควรกับการลงทุนในเทคโนโลยี เอ ไอ นี้นะครับ แต่ว่า Facebook เองก็ยังไม่หยุดแค่นั้นครับ ล่าสุดก็ประกาศมาตรการใหม่ คือจะแบนโฆษณาใดๆก็ตามครับ ที่เป็นการโจมตีไปยังกลุ่มบุคคลที่เฉพาะเจาะจงอย่างเช่น เป็นกลุ่มคนเชื้อชาตินี้ เป็นกลุ่มคนศาสนานี้ กลุ่มคนเพศนี้ หรือว่ากลุ่มผู้อพยพนะฮะสถานะอะไรก็ตามเนี่ย โจมตีในลักษณะที่ว่าคนกลุ่มนี้เป็นภัยคุกคาม เป็นปัญหาที่สร้างนะฮะปัญหาเกี่ยวกับ เรื่องของสังคม ปัญหาเกี่ยวกับสาธารณสุขอะไรก็ตามเนี่ยถ้ามีโฆษณาที่มีเนื้อหา เกี่ยวกับ hate speech ตรงนี้เมื่อไหร่ Facebook จะแบนทันที รวมไปถึงการโพสต์ครับ การใช้ข้อความของผู้ใช้ Facebook ไล่มาตั้งแต่ระดับบุคคลทั่วไป ไปจนถึงระดับนักการเมือง ซึ่งแน่นอน นักการเมืองนี้ก็ย่อมหมายถึงประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ด้วย ถ้าไปโพสต์อะไรก็ตามที่เข้าข่าย hate speech เมื่อไหร่ จะมีการขึ้นเป็นแถบข้อความฮะ เป็นแถบคำเตือนว่าเอ่ออันนี้เนี่ยละเมิดนโยบายของทาง Facebook แล้วอาจจะมีการไปติดเป็นลิงก์นะฮะข้อมูลที่ถูกต้องหรือว่าการนำเสนอข่าวของสื่อกระแสหลัก การรายงานข่าวรายงานข้อมูลของหน่วยงานที่เป็นทางการที่เป็นของภาครัฐจริงๆเนี่ยเอามาให้ประชาชนผู้ใช้ Facebook ได้ตรวจสอบ แล้วก็ตรวจสอบเช็คอีกทีหนึ่งว่าข้อความที่นักการเมือง หรือว่าใครก็ตามไปโพสต์ตรงนั้นเนี่ยมันตรงกับข้อเท็จจริงขนาดไหน อันนี้ก็เป็นความพยายามในการมาจัดการกับปัญหานะฮะไม่ว่าจะเป็น hate speech หรือว่า fake news ของทาง Facebook ล่าสุดเนี่ยนะครับ แต่ทีนี้การที่บริษัทใหญ่ๆทั้งหลายตอนนี้เนี่ยพากันกดดัน Facebook ด้วยการระงับการโฆษณา เอาเข้าจริงผลกระทบต่อรายได้ต่อเม็ดเงินของ Facebook ท่านผู้ฟังครับ อาจจะไม่ร้ายแรงขนาดนั้นก็เป็นได้ เพราะว่าเมื่อไปดูข้อมูลครับ เมื่อปีที่แล้ว หนึ่งร้อย บริษัท หนึ่งร้อย แบรนด์ที่ใหญ่ที่สุด ที่ เรียกว่าไป ลงทุนเม็ดเงินโฆษณาใน Facebook เนี่ยนะฮะรวมมูลค่า สี่พันสองร้อย ล้านดอลลาร์ก็จริง แต่ สี่พันสองร้อย ล้านดอลลาร์นี้ คิดเป็นแค่ หกเปอร์เซ็นต์ ฮะ หนึ่งร้อย บริษัทที่โฆษณากับ Facebook มากที่สุด คิดเป็นแค่ หกเปอร์เซ็นต์ ของรายได้โฆษณาของ Facebook ตลอดทั้งปีที่แล้ว ที่มีมูลค่าถึง เจ็ดหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ ถามว่าแล้ว เงินรายได้หลักเนี่ยค่าโฆษณา Facebook มาจากไหน บริษัทใหญ่ๆทั้งหลายคิดเป็นแค่หนึ่งในสี่ฮะ ที่เหลือจริงๆอีกสามในสี่อีกประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มาจากกลุ่มบริษัทขนาดกลางขนาดเล็กหรือกลุ่ม เอส เอ็ม อี ทั้งนั้นฮะ เพราะว่ากลุ่มบริษัทเหล่านี้ เขาไม่ได้มีเงินมากพอที่จะไปโฆษณาทางสื่ออย่างเช่นทีวีใช่ไหมครับ หรือว่าสื่อใหญ่ๆทั้งหลายก็ต้องใช้ Facebook นี่แหละในการโฆษณาแบบเฉพาะกลุ่มแบบเจาะจง Target Group ไปนะฮะ จะได้ผลมากที่สุด แล้วก็ใช้เงินไม่มาก พอมีกำลังในการโฆษณาทางนี้ แล้วกลุ่มบริษัทเหล่านี้เองนะครับ ถามว่าถ้าเกิดมีกระแสเรียกร้องให้ร่วมกันแบนร่วมกันบอยคอตโฆษณาทาง Facebook บ้าง ก็อาจจะทำไม่ได้ เพราะกลุ่มบริษัท เอส เอ็ม อี เหล่านี้ เขาไม่ได้มีช่องทางอื่นครับ ที่จะไปโฆษณาเหมือนกับบริษัทยักษ์ใหญ่ทั้งหลายที่มีทางเลือกอื่นมากมายเต็มไปหมด เพราะฉะนั้น พูดถึงเม็ดเงินเนี่ย ต่อให้บริษัทยักษ์ยักษ์ใหญ่ๆ ยังคง ระงับการโฆษณา Facebook ต่อไป นะฮะ อาจจะเดือนหนึ่ง สองเดือน สามเดือน หรืออาจจะไปจนถึงสิ้นปี ถามว่ากระทบรายได้ของ Facebook ไหม กระทบครับ แต่อาจจะไม่ได้เป็นสัดส่วนที่มีนัยยะสำคัญขนาดนั้น แต่อย่างน้อยครับ วิกฤตการณ์นะฮะ ที่เกิดขึ้นกับ Facebook ในตอนนี้ ถึงแม้จะไม่ได้กระทบกับรายได้โดยตรง แต่ก็ไปกระทบกับภาพลักษณ์ ซึ่งตรงนี้สำคัญนะฮะ ภาพลักษณ์ของบริษัทใดๆก็ตาม ถ้าเกิดได้รับผลกระทบเนี่ย มันจะสื่อถึง ปัญหาที่เกิดขึ้นในระยะยาวต่อบริษัทได้ ถ้าเกิด Facebook ยังคงมีภาพลักษณ์ว่าเพิกเฉยต่อปัญหา hate speech ต่อปัญหา fake news ต่อไปนะครับ อนาคตในระยะยาวเนี่ย Facebook อาจจะดูไม่ค่อยดีละนะฮะ แล้วอย่างน้อยตอนนี้เราเห็นผลกระทบที่เกิดขึ้นเป็นลูกโซ่ต่อเนื่องไปแล้วครับ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาราคาหุ้นของ Facebook นะฮะ ปรากฏว่าได้ลดลงไปเลยนะครับ ลดลงไป แปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ฮะ ลดลงไป แปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ นี่เท่ากับเม็ดเงิน ห้าหมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์ หายไปจากตลาดทันที แล้วเงินที่เป็น มูลค่าความมั่งคั่งส่วนตัวจากหุ้น Facebook ในกระเป๋าของ มาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก เองเนี่ย ก็เท่ากับหายไป เจ็ดพันสองร้อย ล้านดอลลาร์ด้วย ซึ่งเงินที่หายไปนี้ปรากฏว่าทำให้อันดับโลกครับของมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในโลกของมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กเนี่ย ลดอันดับลงไปเลยนะฮะถูกเจ้าของแบรนด์หลุยส์วิตตองชาวฝรั่งเศสเนี่ยขึ้นมาแทนในอันดับสามของโลกมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กลงไปเป็นที่สี่ของโลกทันทีเนื่องจากปัญหาที่เกิดขึ้นนี้ที่หุ้นเนี่ยหายไปกว่า แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับจริงๆปัญหาเรื่องของการที่บรรดาบริษัทยักษ์ใหญ่พากันบอยคอตโฆษณากับ Facebook ไม่ได้เกิดเป็นครั้งแรกนะครับย้อนกลับไปเมื่อสามปีที่แล้วครับในปี สองพันสิบเจ็ด ตอนนั้นมีอีกหนึ่งโซเชียลมีเดียที่โดนกดดันแบบนี้เหมือนกัน ก็คือ YouTube ครับ YouTube เนี่ย ตอนนั้นมีปัญหาว่า มีวิดีโอซึ่งมีเนื้อหาแบบสร้างความเกลียดชังเนื้อหา hate speech แบบนี้นี่แหละนะครับ แล้ว ทางบริษัทยักษ์ใหญ่เนี่ยไม่สามารถเลือกได้ที่จะให้โฆษณาตัวเองเนี่ยไปโผล่ที่วิดีโอคอนเทนต์ไหนก็ตามและปรากฏว่า ก็มีนี่แหละโฆษณาของบริษัทใหญ่ๆไปโผล่ในวิดีโอของเอ่อที่มีเนื้อหา hate speech นะครับตอนนั้นก็เลยมีปัญหาเกิดขึ้นแล้วก็เลยถูกบริษัทใหญ่ๆพากันแบนโฆษณาทาง YouTube ไปอยู่ช่วงหนึ่งนะฮะ แต่ปรากฏว่าวันนี้ฮะผ่านมาแล้วสามปีจากวิกฤตของ YouTube ครั้งนั้น YouTube ก็ยังคงอยู่ดีแล้วก็ยังคงเป็นแพลตฟอร์มวิดีโออันดับหนึ่งของโลกต่อไปเพราะฉะนั้น Facebook เองนะครับ ก็เลยไม่คิดว่าจะเจอผลกระทบหนักสักเท่าไหร่แล้วก็หลังจากนี้ Facebook ก็คงจะต้องปรับตัวปรับนโยบายมีมาตรการต่างๆออกมาแต่ถามว่า Facebook ถึงกับจะเป๋ไปเลยไหมถึงกับจะเพลี่ยงพล้ำไปเลยไหม ตราบใดที่คนส่วนใหญ่คนทั้งโลกยังคงใช้ Facebook ต่อไปตราบใดที่บรรดาบริษัท เอส เอ็ม อี ยังจำเป็นต้องโฆษณาผ่านทาง Facebook ต่อไป Facebook ก็ยังคงอยู่ครับและ Facebook ก็ยังคงไม่ไปไหนอย่างแน่นอนแต่ปัญหาเหล่านี้ปัญหา Fake News ปัญหาเรื่องของการโพสต์สร้างความเกลียดชังเนี่ยไม่ใช่เรื่องไกลตัวนะฮะไม่ได้เกิดขึ้นที่สหรัฐเกิดขึ้นทั้งโลกนะฮะบ้านเราเองก็มีไม่น้อยนอกจากการปรับตัวของสื่อโซเชียลมีเดียแล้วผู้บริโภคอย่างเราเองก็คงจะต้องปรับตัวด้วยนะฮะแล้วก็เพิ่มความระมัดระวังในการใช้งานเหมือนกัน แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับ Facebook ที่เล่าในรายการวันนี้เนี่ยนะครับก็ทำให้เราต้องตั้งคำถามด้วยว่า เอ๊ะชีวิตประจำวันของเราทุกวันนี้เนี่ยจำเป็นต้องพึ่งพิงโซเชียลมีเดีย ยักษ์ใหญ่เหล่านี้ มากเกินไปหรือเปล่าถ้าเกิดไม่มีเนี่ยชีวิตเราจะไปต่อไม่ได้เลยไหมนะฮะก็กลับมาตั้งคำถามตรงนี้ได้เหมือนกันนะฮะเอาละครับช่วงท้ายรายการนี้ยังพอมีเวลาสักเล็กน้อยนะครับเพราะว่ามีอีกข่าวหนึ่งที่น่าสนใจอยากจะมาอัปเดตครับเกี่ยวกับแอปพลิเคชันนี่แหละเป็นปัญหาที่สืบเนื่องมาจากความขัดแย้งระหว่างอินเดียกับจีนนะครับที่เขาไป ต่อสู้กันบริเวณพื้นที่พิพาทนะครับบริเวณเขตแคชเมียร์บริเวณพรมแดนตอนนั้นเองนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้มีทหารอินเดียเนี่ยเสียชีวิตประมาณยี่สิบนายแล้วก็ฝั่งจีนเองไม่ได้เปิดเผยอย่างเป็นทางการแต่ก็คาดว่ามีความสูญเสียอาจจะถึงสี่สิบนายด้วยกัน ปัญหาความขัดแย้งระหว่างอินเดียกับจีนล่าสุดลามมาถึงเรื่องของแอปพลิเคชันครับเมื่อวานนี้อินเดียประกาศแบนแอปพลิเคชันสัญชาติจีน จำนวนห้าสิบเก้าแอปด้วยกัน ห้าสิบเก้าแอปนี้รวมไปถึงสองแอปชื่อดังครับสองแอปชื่อดังที่คนไทยรู้จักดีและตอนนี้ก็กำลังฮิตในหมู่คนไทยด้วยอย่างเช่น TikTok ครับ แอปพลิเคชันวิดีโอขนาดสั้นที่ทำให้มีการแชร์กันกระหน่ำเนี่ยนะฮะคนดังในบ้านเราก็เล่นกันมากมายปรากฏว่าอินเดียแบน TikTok ครับแล้วก็แบนแอปพลิเคชัน WeChat แอปพลิเคชันเอาไว้คุยกันนะฮะที่มาจากประเทศจีนด้วยก็คือว่า แอปพลิเคชันเหล่านี้ เวลาเข้าไปในเอ่อ Google App Store นะฮะหรือว่า Play Store เนี่ยนะฮะ ก็จะไม่สามารถไปค้นหาหรือว่าดาวน์โหลดได้อีกต่อไป โดยทางกระทรวงสารสนเทศของอินเดียเนี่ยก็อ้างนะครับว่าแอปพลิเคชันของจีนเหล่านี้ คือละเมิดนะฮะอธิปไตยของอินเดียละเมิดความมั่นคงแล้วก็ความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองสำหรับอินเดียมีการกล่าวหาเลยนะฮะว่าแอปพลิเคชันเหล่านี้ไป รวบรวมไปขโมยข้อมูลส่วนบุคคลของผู้ใช้ในอินเดียนะฮะแล้วก็เอามารวบรวมเอามาหาประโยชน์เนี่ยโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับนี่ถือเป็นความเคลื่อนไหวที่เป็นการโจมตีตอบโต้กันระหว่างจีนกับอินเดียที่ถ้าว่ากันตรงๆก็คือแรงที่สุดแล้วนะฮะถึงขั้นแบนแอปพลิเคชันดังเพราะว่าอินเดียถือเป็นตลาดใหญ่ครับสำหรับแอปพลิเคชันเหล่านี้อย่าง TikTok เนี่ยยกตัวอย่าง TikTok เนี่ยนะฮะคนอินเดียดาวน์โหลดมากกว่าหกร้อยสิบเอ็ดล้านครั้งคิดเป็นประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะของยอดดาวน์โหลด TikTok ทั่วทั้งโลก แล้ว บริษัทแม่นะฮะของ TikTok เองอย่าง ByteDance ก็มีมีแผนด้วยนะครับที่จะลงทุนเป็นเม็ดเงินเนี่ย มูลค่ามากกว่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ครับในประเทศอินเดียเตรียมที่จะเปิดเป็น ศูนย์นะฮะข้อมูลในประเทศอินเดียเตรียมที่จะมีการจ้างงานเพื่อโหม นะฮะประชาสัมพันธ์แล้วก็รุกตลาดอินเดียที่มองว่าเป็นตลาดใหญ่เพราะว่ามีประชากรเนี่ยมากกว่าพันล้านคนเป็นอันดับสองของโลกแต่ปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยนะฮะก็ต้องมาเจอกับวิกฤตความขัดแย้งระหว่างจีนกับอินเดียในระดับประเทศในระดับระหว่างรัฐบาลที่ส่งผลกระทบไปถึงแอปพลิเคชันที่เป็นสัญชาติจีนที่กำลังโด่งดังแล้วก็เป็นกระแสอย่างมากนี้ด้วยนะครับก็กลายเป็นว่าตอนนี้ TikTok ครับเจอทั้ง นะฮะเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในสหรัฐก่อนหน้านี้เรื่องเกี่ยวกับความมั่นคงนี่แหละนะฮะที่นักการเมืองในสหรัฐต่อต้านกันอยู่ตอนนี้ก็มาเจอนะฮะการแบนในประเทศอินเดียด้วยน่าสนใจแล้วก็ต้องติดตามกันต่อนะครับว่าความขัดแย้งครั้งนี้จะลามไปถึงเรื่องไหนได้อีกบ้างแล้วก็จะหาทางลงกันยังไงนะครับและนี่แหละครับก็คือทั้งหมดของรายการ Insider Talk ประจำเช้าวันนี้วันพรุ่งนี้ครับเรากลับมาพบกันที่เดิมทางมิติข่าว เก้าสิบจุดห้า เช้านี้ผมกิตติดิษฐ์ธนดิษฐ์สุวรรณลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Smart Lifestyle ทุกเรื่องราวเราแชร์ให้คุณ